นี้เรารอกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็น้ำมันให้มันทั่ว ขอบของกระทะ น้ำมันมันร้อนแล้วก็ทำวิธีนี้ใส่ ไข่ ค่อยๆเท เคี่ยวไฟดู แต่ระวังน้ำมันกระเด็นกันไป ใครกลัวน้ำมันกระเด็นก็หาโล่กำบังกันเอาเอง อันนี้ป้องกันไข่ไม่ติดกระทะนะคะ ตักน้ำมันขึ้นมาใส่ข้างหน้าหน่อย เน้นกรอบแข็งๆ กรอบขอบขอบกรอบกรอบ แล้วก็ จาน ไปเขี่ยไป พอเป็นวิธีนิดหน่อย ไข่แดงข้างในไม่ต้องสุกมาก สุกแค่ขอบขอบไข่แดง ฟรุ้งฟริ้งเสร็จแล้ว แค่นี้อร่อย นี่ตักขึ้น รอน้ำมันออก ใส่จาน ก็ตามด้วยซอส แล้วแต่อยากกินซอสอะไรใส่ไป โอเคแค่นี้พอ อร่อย กับข้าวหน่อยนึง